เวลาคิดอะไรไม่ออกอะเราไปออกกำลังกายอะไรก็ได้อะ
เออ
ปัญหาที่มีอยู่เนี้ยมันจะเล็กลงเว้ย
เออคิดว่าทำไมเป็นแบบนั้น
เพราะว่าใจเรามันเป็นคนขยายปัญหาตั้งแต่ตอนแรกใช่ปะ
อืมส่วนตัวจากสิ่งที่ค้นพบกับตัวเองเนี่ยมันคือว่าเราเป็นคนที่เกิดมาในวัฒนธรรมที่มันเน้นการคิดแล้วงานที่เราทำมันก็เน้นไปที่สมองหมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยชีวิตเราอ่ะมันอยู่กับความคิด
อืม
เวลาที่เราไปเคลื่อนไหวร่างกายหนักๆโดยเฉพาะหนักๆเนี่ยแล้วยาวนานมากพอเนี่ยมันพาเราออกไปจากความคิดเคยเขียนไว้ไว้ในบทความหนึ่งว่าเวลาเคลื่อนน่ะเราจะไม่คิด
อืม ใช่ อืม
เวลาคิดมักจะเกิดขึ้นในช่วงที่เราไม่เคลื่อน
อืม
ก็คือว่าเวลาที่เราร่างกายมันเคลื่อนปุ๊บเนี่ยความคิดมันจะน้อยลงที่จริงเนี่ยมันเป็นหลักการง่ายๆ
คิดไม่ออกมันเหนื่อย
ใช่คือความเหนื่อยแล้วก็มีคนบอกว่าเวลาเดินเนี่ยเรายังคิดนะแต่พอวิ่งเราจะไม่คิดละเพราะพอวิ่งเนี่ยเราจะต้องระแวดระวังแล้วมันจะกลับมาอยู่กับปัจจุบันมันจะกลับมาอยู่กับร่างกายเพราะฉะนั้นอันเนี้ย
อืม อย่าว่าแต่คิดเลยพูดยังพูดไม่ออกเลย
อันนี้เป็นสิ่งที่แบบเออเอาไปใช้ได้ช่วงเวลาแบบที่แท็บพูดเลยเวลาไหนที่รู้สึกว่าเออมันเครียดปัญหามันเยอะอย่างเงี้ยเออควรออกไปเคลื่อนร่างกายให้หนักๆ
ใช่